สวัสดีครับสบายดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยครับ มื้อนี้บ่าวลาวใต้สิพามาปรับ ตัวที่ปรับด้ายถี่ห่างเนาะครับเนาะให้มันตรง mark เนาะครับเนาะ คือว่าห่างสุดนี่เบอร์ห้าเนาะ นี่ก็คือ จุดที่เฮาสิให้ number ตัวเลขมาตรงกับนี่คือว่าห่างสุดครับผม เดี๋ยวถี่สุดให้มันเป็นเบอร์ศูนย์เนาะครับ มันได้แค่สองเนาะครับเนาะมันบ่ตรงมากับเลขศูนย์ ให้มันตรงกับเลขศูนย์เนาะครับที่ถี่สุดตรงเลขศูนย์เนาะนี่มันสุดนะครับหมุนออกไปนะ ในวิธีการหมุนเนาะครับเนาะปรับถี่ห่างนี่บ่าวลาวใต้ขอแนะนำเนาะ เพื่อป้องกันฟันข้างในมันสึกหรอเนาะ หรือว่าลูกระนาดข้างใน ให้กดตัวนี้ลงเนาะครับเนาะแล้วก็จึงค่อยหมุนได้เนาะ ป้องกันฟันบ่ให้ฟันสึกหรอนะครับเนาะถ้าหมุนจังซี่โลดนี่ ฟันเฮาอาจสิสึกได้เนาะ มาทีนี้เราจะมาปรับให้มันตรง mark เนาะเอาเลขศูนย์มาใส่กับตรงกับตัวนี้เนาะครับ ให้เพื่อนๆคันน็อตตัวนี้ออกเนาะ คันน็อตตัวนี้ออกมาเลยครับ นี่คือว่าเฮาอาจสิปรับ ปรับเอาเลขศูนย์มาตรง mark เนาะครับเนาะ คือว่าหมุนหมุนมาพี่แล้ว สุดเลยเนาะ หมุนออกเลยครับ จับไว้นำ แล้วแต่แกะออกมาให้เบิ่งเลยเนาะครับ อันตัวนี้ก็คือตัวดันปรับด้ายถี่ด้ายห่างเนาะครับเนาะ ทำความสะอาดครับผม บ่ได้แกะ จักบ่ค่อยมีปัญหาก็ได้บ่ได้แกะออกมาทำความสะอาด นี่สิทำคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะครับ นี่คือฟันของมันเนาะหรือว่าลูกระนาดเขาเอิ้นกัน เบอร์ศูนย์มันก็สิมา ตัวนี้ มาเกี่ยวกับตัวนี้ก็สิสุดสุดแห้งของมันเนาะ ถ้าเบอร์ห้าก็สิหมุนมาฝั่งนี้มาเจอตุ่มตัวนี้ก็สิชุดแห้งของมัน ตัวนี้ก็สิคือฟันลูกระนาดของมันถ้าเฮาบ่ กดตัวนี้ลงนี่ เสียดให้ตัวนี้มันมา ตัวนี้เสียดให้ล่มฟันมันได้เนาะเสียดให้มันสึกหรอที่ว่า ปรับด้ายห่างแล้ว ก็ยังถี่คือเก่าปรับด้ายห่างแล้วก็ยังแล่นมาถี่คือเก่าเพราะว่าลูกตัวนี้มันสึกหรอเนาะครับเนาะต้องได้เปลี่ยนใหม่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาที่ว่า ปรับด้ายถี่แล้วยังไปห่างปรับด้ายห่างแล้วยังมาถี่คือเก่าเนี่ยก็ต้องได้เปลี่ยนตัวนี้เนาะเพราะฟันตัวนี้มันสึกหรอ เนาะครับเนาะ ทีนี้สิว่า ปรับให้มันตรง mark เนาะครับเนาะก็คือเอา เลขศูนย์มาใส่เลยที่นี่เพราะว่าเฮาหมุนมาสุดแล้ว สุดแห้งอ่าถี่สุดแล้ว ก็คือเอาเลขศูนย์มาใส่ตรง mark เลยเนาะครับเนาะ มันสิมีน็อตอยู่เนาะ เพื่อนเอาน็อตครับเขามันตรงหูมัน ก็หมุนเข้าไป นี่ก็คือที่สุดเลยเนาะครับเนาะเบอร์ศูนย์ของเขาเนี่ย นี่สังเกตว่ามือของบาเราไต่ข้างล่างสิกดตัวนี้ลง แล้วก็หมุนไปนะ เบอร์หาสุดเลยครับ ห่างสุดตัวนี้ หมุนมากตรงนี้กัน ที่สุดเบอร์ศูนย์นะครับเนาะ นี่มี เพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นถามมาเนาะ เวลาปรับทีแล้ว เวลาปรับทีแล้วกดย้ำถอยหลังเนี่ย บ่ไปเนาะครับไปยากเนาะครับเนาะพอเราไต่มีวิธีมาแก้ไขเนาะครับ พอเราไต่ยิบให้เบิ่ง นี่เนาะครับเนาะปรับทีเบอร์หนึ่งเนาะ ยิบ ทีแล้ว ย้ำบ่ค่อยไปจังซี่เนาะ นี่ย้ำอืดอืด บางที่อาจจะเป็นพอ มันมีหลายกรณีเนาะที่ว่าจักรมีปัญหาก็แก้ไขไปทีละขั้นตอนเนาะครับเนาะ นี่ อย่างกับหลังมันบ่ค่อยไปเนาะครับนี่มันอืดๆนี่สิเนาะมาเราไต่มีที่มาแก้ไข ขั้นตอนแรกก็มาแก้ไขบอลนี่ก่อนเนาะ มันสิมีน็อตอยู่เนาะ น็อตสองน็อตอยู่เนาะครับ เห็นบ่ หันไปใส่มือเนาะครับเนาะ อีกน็อตหนึ่งนี่ กดน็อตน็อตให้มันเบิดเนาะครับเนาะบางทีมันอาจจะขึ้นสูงขึ้นไปเนาะสิเนาะนี่เบื้องมาถ่ายเบื้องเนาะ บางที่ของเขามันสิตั้งสูงเกินไป สิเนาะเฮ็ดให้กดลงยากแน่นเกินไป ให้เพื่อนๆมาคันน็อตสองน็อตนี่ครับปลามันตกลงมาสิเนาะ จังซี่ให้มันลงให้มันลงข้างล่างเนาะครับเนาะแล้วก็ล็อกเมียนจักหน่อย อืมล็อกเมียน ตัวนี้คือว่าย้ำถอยหลังอืดเนาะครับเนาะถอยหลังบ่ค่อยไป ให้เพื่อนมาปรับแก้ไขตัวนี้ลองเบิ่งเนาะครับ เอาไต่ยิบให้เบิ่ง นี่นะครับ ปรับทีเบอร์หนึ่งเลยนะ นี่ย่ำไปเลยเนาะ ตัวนึงนี่ย่ำไปในสีเลยอยู่กับทีเลยเนาะ พอเราเอาตัวนี้ลงปุ๊บมันก็สิย่ำได้สะดวกเพราะมันมันอ่อนลงเนาะมันบ่แข็ง ปรับห่างเลยมันนี่ครับปรับเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สามก็ห่างขึ้นห่างขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เบอร์สี่ ปรับเบอร์ห้า เบอร์ห้าก็ห่าง ยิ่งทีตัวไหนแหงแหงย่ำไหลไว้เนาะเพราะว่ามันสิใส่แห้งย่ำลงมาหลาย ปรับได้ทีเนาะ เอาเบอร์หนึ่งคือเก่า เบอร์หนึ่งนี่ย่ำเข้าไปเลยเนาะ เบอร์หนึ่งก็ย่ำไป เบอร์หนึ่งก็ได้ว่าทีเกินเนี่ยเบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง นี่เนาะครับเนาะให้เพื่อนๆคันน็อตเลยเนาะถ้าย่ำเข้าไปเนาะ ถ้าย่ำถอยหลังอืดนี่ให้เพื่อนมาคันน็อตตัวนี้แล้วก็ปล่อยให้มันตกลงเนาะ ปล่อยให้มันตกลงมาเนี่ย เพื่อที่มันสีอ่อนลงเนาะ สองน็อตนี่ครับ เอาครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้ดีกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจแห่งนกสาวสวรรค์กับบาเราไต่นะคะสิมียิบผ้าซ่อมจักรเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมี เอาวงเดือนเนี่ยว่าโรตารีมาล่างมายังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวว่า มันสิมีเศษน้ำมันนี่ไปติดในหันใดก็เฮ็ดให้ ยิบผ้าสีขาวเลยเป็นสีดำเนาะได้สีดำบ่งามเดี๋ยวคลิปหน้าว่าเราไต่สิพามาล่างวงเดือนนะว่าโรตารีเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปครับสวัสดีครับ